อ่าครับผม <coughs> อันนี้จะเป็นซองตะเกียบนะครับ พิมพ์ด้วยกระดาษปอนด์แปดสิบ กรัมนะครับผม นะครับ อ่า นี้ ลักษณะการใส่จะใส่เข้าไป อย่างนี้นะครับผม ปึ๊บนะครับ เอ่อ ลักษณะการปะซองตะเกียบนะครับผม อันนี้คือเป็นใบที่เราพิมพ์พิมพ์ออกมานะครับ แล้วก็ทำการปั๊มไดคัต นะครับ โดยการที่ใช้บล็อกไดคัต นะครับผม แล้วก็ ลักษณะการปะกาวนะครับ ของซองตะเกียบนี่เราจะปะ เป็นลักษณะกาว รอบอย่างนี้โดยการใช้เครื่องจักรนะครับ แล้วก็ปิดไปลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือการออกครับผม <coughs> ก็จะไม่มีลักษณะการเกี่ยวก้นเหมือนเหมือนซองยานะครับผม ถ้าถ้าเป็นซองยานี่ก็จะมีลักษณะเป็นพับด้านในเป็นเกี่ยวก้นนะครับ แล้วก็ปะทีแต่ว่าซองตะเกียบนี่ลักษณะการทำก็จะเป็นปะ กาวล้อมรอบ อันนี้นะครับผมแล้วก็ปะปะเข้าไปเลยนะครับ เอ่อซองตะเกียบนะครับ ก็ทางเราจะใช้หมึกฟู้ดเกรดนะครับ เป็นเป็นหมึกถั่วเหลืองนะครับ ก็เป็น เอ่อ นะครับ เรื่องของอาหารนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้ นะครับฟู้ดเกรด